มื้อนี้ผู้ข้ามาเพื่อที่จะนำสิ่งของเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มาถวาย สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แบบเก่าแล้วครับ คืองวดที่ผ่านมาครับ ก็เป็นจังซี่ครับ ขอนิมนต์ ขอนิมนต์พร้อมกัน สาธุ สาธุ ท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ แสดงว่าเพิ่นรับทราบครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ ออกมาเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ครับท่านผู้ชมครับ ว่าวิญญาณพระเพิ่นดูดนมครับท่านผู้ชมครับ เป็นไปยังไงครับ สาธุ สาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ เข้ามาที่ วัดร้าง กลางป่าชายแดนฝั่งไทยเขมรครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็งงเนาะครับเนาะ มาอีหยังอีกเนาะนี่เนาะ มากล่าวขอบคุณวิญญาณพระเขมรครับ ที่สิงสถิตอยู่ในกุฏิฮ้างเนาะครับเนาะ คือมื้อนี้ก็บ่ได้มาตามหาพระธุดงค์ดอกครับ แต่มาตามหาวิญญาณพระเขมรครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งงวดที่ 11 งวดที่ผ่านมาครับ เข้าตรงๆครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ 00 ครับเนาะท่านผู้ชมครับ 00 อัศจรรย์นะครับเนาะ ตอนแรกผมก็ติอยู่นะครับ ติวิญญาณพระเขมรนะครับเนาะ คือให้ขี้ร้ายแท้ ให้ 00 ครับ ซึ่งผมมาขอเพิ่นจากกุฏิฮ้างที่ว่ามีวิญญาณของเพิ่นนะครับเนาะ สิงสถิตอยู่ครับ ปรากฏว่าครับ เพิ่นให้ 00 ครับท่านผู้ชมครับ บ่น่าเชื่อนะครับเนาะ เป็นไปได้ยังไงครับ ป๊าดครับ บางคนก็คอมเมนต์มาแล้วครับ ว่าเป็นบ้าเป็นบอครับ บางคนก็ว่าสร้างคอนเทนต์ บางคนก็ว่าใช่เหรอ บางคนว่ามันจะแม่นจริงเหรอครับ ดูถูกเนาะครับเนาะ ดูถูก เป็นจังได๋ครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่าเนาะครับเนาะ เข้าตรงๆครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ก็ต้องตามหาวิญญาณพระเขมรอีกเช่นเคยครับ เพื่อสิมากล่าวขอบคุณ และก็นำเครื่องมาถวายกับวิญญาณพระเขมรครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สิพ้อวิญญาณพระเขมรหรือบ่ก็บ่ฮู้แล้วครับมื้อนี้ครับ จังได๋กะให้พ้อแหน่เด้อมื้อนี้ เจ้าป่าเจ้าเขา สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าบรรยากาศนี่ครับ เงียบเหงาวังเวงเช่นเคยครับ ต้องค่อยๆย่างนะครับเนาะ ค่อยๆเดินครับ อันตรายมากครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบริเวณหม่องนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นแอ่งน้ำครับ ท่านผู้ชมครับ แอ่งน้ำหม่องนี้ครับ ก็เอาไว้ต้อนรับแขกไปไทยมานะครับเนาะ ก็สิได้ตักน้ำในแอ่งนี้กินครับ ท่านผู้ชมครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นวัดร้างซะแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ บ่มีพระแม้แต่รูปเดียวครับ ก็มีแต่วิญญาณของพระนะครับเนาะ เป็นวิญญาณพระเขมรครับ เป็นบาตรของพระที่ว่าได้มรณภาพครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆครับ นี่แหละครับ เลขปรากฏในบาตรครับ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ซึ่งผมเห็น 51 ครับ บ่ชัดครับ แต่ว่าออก 51 อีหลีครับ โอ้ยเนาะ สาธุ สาธุครับ ถ้าหากว่าวิญญาณพระเขมรสิงสถิตอยู่หม่องนี้ ก็ขอให้จงรับทราบว่ามื้อนี้ผู้ข้ามาเพื่อที่จะนำสิ่งของเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มาถวาย สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แบบเก่าแล้วครับ คืองวดที่ผ่านมาครับ ก็เป็นจังซี่ครับ ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของพระเขมรวัดฮ้างหม่องนี้ครับ เพิ่นรับรู้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ ซึ่งท่านผู้ชมก็ว่ากันมาหลายคนคอมเมนต์ครับ บ่เชื่อครับ จังสั่นจังซี่ครับ เป็นจังไดครับ ตรงเป๊ะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละเขาเรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สาธุเด้อ สาธุครับ เอาจังได๋ดี หรือว่าเพิ่นสิให้โชคให้เลขในบาตรอีกครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตเด้อหลวงพี่หลวงพ่อ ลูกขอนำบาตรขึ้นมาตั้งไว้หม่องเก่า ลูกมามื้อนี้บ่ได้เจตนามาลบหลู่แต่อย่างใด แต่มาเพื่อที่จะกล่าวขอบคุณงวดที่ผ่านมา ขออนุญาตมาตั้งก่อนครับเนาะ มาตั้งไว้ก่อนครับ ไอ้ละงวดที่แล้วยังว่ามี 51 อยู่นี่นะ เป็นหยังผมคือว่าบ่ชัดครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับงวดที่ผ่านมาครับ ผมเห็นแต่เลข 5 ครับ เห็นบ่ เห็นแต่เลข 5 ตัวเบ้อเร่อหนึ่ง บัด 51 มันอยู่หม่องใดผมว่า โอ้ ที่เห็น 51 งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับนี่ เป็น 5 กับ 1 ครับนี่ งวดที่ผ่านมาเป็น 5 กับ 1 ซึ่งผมว่ามันบ่ชัดเนาะครับเนาะ เพิ่นให้คักให้แน่ครับ แต่ว่าก็เอาบ่เป็นครับท่านผู้ชมครับ 51 ครับ เอาบ่เป็นอีหลีครับ นี่ครับ นี่เป็นเลข 5 เห็นบ่ครับ ตรงไม้ที่ผมชี้นี่เป็นเลข 5 ถัดไปเป็นเลข 1 นี่แหละครับ งวดที่ผ่านมาที่เพิ่นให้ครับ ตรงอีหลีครับ แต่ว่าเอาไม่เป็น สาธุ สาธุ หลวงพ่อหลวงพี่เอ้ย จังได๋ลูกก็ถืก 00 อยู่เนาะ ถึงเอา 51 บ่เป็นก็บ่เป็นหยัง สาธุ สาธุ จังได๋ก็ต้องได้นำสิ่งของมาถวายหลวงพี่ที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย บาตรขยับครับ แสดงว่าวิญญาณพระเพิ่นรับรู้แล้วครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ คือมาเฮียนกันแต่บาดนี้ เอาจังได๋ ใจเย็นๆเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ เดี๋ยวลูกสินำเอาไปถวายให้เดี๋ยวนี้ละอยู่ที่กุฏิร้างเนาะหลวงพ่อเนาะหลวงพี่เนาะครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเพิ่นเห็นอีหลีครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้เดี๋ยวขากลับค่อยมาส่องนะครับเนาะค่อยมาส่องใหม่ ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ขออนุญาตครับท่านผู้ชมครับผมต้องนำบาตรว่างไว้หม่องเก่าครับเนาะ เอาละหลวงพ่อหลวงพี่ลูกว่างไว้หม่องเก่าเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตามมาแล้วเนาะตามไปที่วัด ร้างนำกันครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับก่อนสิผ่านวัดฮ้างครับเดินข้ามป่าข้ามดงมาแล้วครับ นี่แหละครับก็มาเจอพระพุทธรูปครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นพระพุทธรูปเก่าๆนะครับเนาะ หายไปใส่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เคยเห็นแต่แขนกับขาแล้วบัดนี้ หายไปใส่แล้ว ครับท่านผู้ชมครับ วิ เห็นแต่แขนกับขาเนาะครับเนาะ สาธุสาธุ แสดงว่า อาจจะเกิดสงครามสมัยแต่ก่อนครับเนาะซึ่งพระพุทธรูปก็ได้ปรักหักพังครับโอ้ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับผมมางวดที่แล้วก็ยังเจอมางวดนี้ก็เจอคือเก่าครับ อันนี้คงเป็นมือพระพุทธรูปเนาะ ทรุดโทรมพังไปหมดครับท่านผู้ชมครับ ไม่สามารถที่จะยกขึ้นได้เนาะมาคนเดียวครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นวัดฮ้าง อีหลีครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็มีพระพุทธรูปเนาะปรักหักพังครับ ที่วัดฮ้างนี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นพระพุทธรูปเนาะ นอนแอ่งแม่งอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็คือสิบ่สามารถจะยกขึ้นคนเดียวไหวครับท่านผู้ชมครับใหญ่เหลือเกินครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุดู มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มารบกวนแต่อย่างใดมาเพื่อที่จะกล่าวขอบคุณกับวิญญาณพระที่กุฏิร้างกลางป่าเด้อสาธุสาธุ คิดว่าเนาะสมัยสงครามบ่อาจสิเกิดสงคราม พวกขมเขมรเนาะอาจสิเข้ามาทำลาย พระพุทธศาสนาของเฮาครับสาธุเด้อสาธุ สาธุเด้อสาธุจังใดจังใดมื้อนี้กะ ลูกเข้ามาแล้ว ก็ขอให้พบให้พ้อกับวิญญาณพระเขมรสายธุดงค์ด้วยเถิดสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับเนาะสิพาท่านผู้ชมครับไปที่กุฏิร้างครับกลางป่าชายแดนเขมร หลังจากผ่านหมดนี้นะครับเนาะอีกแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ อยู่กลางป่าชายแดนจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าข้ามไปฝั่งพุ้นนะครับเนาะ คงจะเป็นกัมพูชาครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย เมื่อยครับ ผมก็ได้หิ้วของพะรุงพะรังครับเนาะ เพื่อที่จะนำมาถวายครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มีนม มีสิ่งของต่างๆ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะ สินำมาถวายเพิ่น อุ้ย หนักเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับเนาะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเนาะ เดินตามเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ มาตามหากับวิญญาณพระเขมรคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้ถวายสิ่งของต่างๆครับเนาะ ผมก็จะได้ขอโชคขอลาภงวดต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ก็คืองวดประจำวันที่ 16 นะครับเนาะ เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 ครับท่านผู้ชมครับ ว่างวดต่อไปนี้วิญญาณพระเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิขออนุญาตวางสิ่งของนะครับ อุ้ย หนักแฮงครับท่านผู้ชมครับ หนักจริงๆ อุ้ย ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ หนักกันนะครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ สาธุ วิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่ ถ้าหากว่ารับรู้รับทราบแล้ว ก็จงมารับเครื่องเซ่นไหว้สังเวยเด้อมื้อนี้ ท่านผู้ชมครับ สังเกตนะครับเนาะ รู้สึกว่ามีไม้ไผ่อยู่ข้างเทิงครับ ขยับไปขยับมาครับท่านผู้ชมครับ ทั้งๆที่ไม่มีลมครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีลมแม้แต่นิดเดียวครับ แสดงว่าวิญญาณของพระเขมรครับ เพิ่นรับรู้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ เสียงอิหยังดังปกปกปกเล็กครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ยังบ่ถึงครับ เดี๋ยวเดินตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกัน ซึ่งกุฏิฮ้างที่ผมขอมื้อนั้นนะครับเนาะ เป็นกุฏิฮ้างที่ว่ามีวิญญาณพระเขมรนะครับ เพิ่นสิงสถิตอยู่ครับ ที่เพิ่นให้ 00 นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็ได้แต่หัวเราะผมครับว่า มันเป็นไปบ่ได้ดอก 00 มันออกไม่ได้จริงๆ คนถืกมีแต่ผีบ้า เห็นบ่ล่ะครับท่านผู้ชมครับ บอกแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมาเดี๋ยวก็ถึงนะครับ ก็ต้องใช้เวลาโดนเลยนะครับเนาะ เพราะว่าผมย่างมาก็เป็นเกือบ 2 กิโลครับ ย่างเข้าป่านี่ครับ เกือบ 2 กิโล พู้นครับ เห็นบ่ครับ เจอแม่น้ำนี่แหละครับ ฝั่งพุ้นผมคิดว่าอาจสิเป็นฝั่งเขมรเนาะครับเนาะ เป็นฝั่งเขมร ก็สิอยู่ฝั่งเฮานี่ล่ะ ฝั่งไทย ครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ สิเป็นผ้าสบงสีเหลืองๆ ผูกอยู่หม่องต้นไผ่ครับท่านผู้ชมครับ นั่นแหละครับ ต้องมาบอกกล่าวเพิ่นคือเก่าครับ มาบอกกล่าวเพิ่นแล้วก็มาขอบคุณเพิ่น เพราะว่าก็มีอยู่หลายหม่องที่พระสิงสถิตอยู่นะครับเนาะ ฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ถึงแล้ว นั่นครับท่านผู้ชมครับ พอฮอดปั๊บก็เขย่าทันทีครับ เห็นบ่ครับ ก็ยังสั่นไปสั่นมาสบงครับ ผมว่าต้องมีวิญญาณของพระเขมรสิงอยู่หมู่นี้คือเก่าครับท่านผู้ชมครับ สิงอยู่ตรงนี้ สาธุเด้อ สาธุ มื้อนี้ลูกเข้ามา บ่ได้มาลบหลู่ บ่ได้มารบกวนแต่อย่างใด ก็ขอให้วิญญาณจงรับทราบ ลูกมาเพื่อที่จะกล่าวขอบคุณกับวิญญาณทุกๆ วิญญาณของพระที่มรณภาพที่วัดร้างกลางป่าชายแดนแห่งนี้ สาธุเด้อ ก็จงให้ออกมารับเครื่องเซ่นไหว้สังเวย พู้นละอยู่กุฏิหม่องเดียวกัน มาพร้อมกันเด้อ ขอนิมนต์ ขอนิมนต์มาพร้อมกัน สาธุ สาธุครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ แสดงว่าเพิ่นรับทราบครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ เห็นบ่ ลมบ่มีครับ ลมไม่มีจริงๆ ครับ แต่รู้สึกว่าจีวรตรงนี้ขยับไปขยับมาครับ คล้ายๆ ว่าวิญญาณของพระเขมรครับ เพิ่นรับรู้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาล่ะ หลวงพ่อหลวงพี่ไปร่วมกันอยู่กุฏิเด้อ หลวงพ่อหลวงพี่ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่รับรู้นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิพาท่านผู้ชมครับ เดินไปที่กุฏิร้าง ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็คือ 00 เข้าทั้งเทิงทั้งล่างครับท่านผู้ชมครับ ส่วน 51 ออกในบาตรนะครับเนาะ สังเกตเห็นผีเสื้อครับ แสดงว่าผีเสื้อเพิ่นมาให้โชคมานำทางคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าบ่แม่นเพิ่นพาไปตามหาพระธุดงค์ครับ แต่ว่าพาไปตามหากับวิญญาณพระเขมรที่กุฏิร้างครับ สาธุเด้อ สาธุ ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าหากว่าวิญญาณพระธุดงค์ยังอยู่อยู่ก็จงนำทางให้ลูกให้หลานได้ไปพบไปพ้อเด้อ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นนำทางไปครับ แสดงว่าเป็นกุฏิหลังนั้นครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เอาละครับ ตามไปครับ ปาด มายามใดก็เจอผีเสื้อ แสดงว่าต้องมีโชคมีลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ มาหม่องนี้นะครับเนาะ มาตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วครับ ตรงเดิมครับ ยังอยู่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ เป็นกุฏิฮ้างครับ ที่ผนังทำด้วยไม้ไผ่ ซึ่งผมมางวดที่แล้วก็มาขอหม่องนี้นะครับ แม่นอีหลีครับท่านผู้ชมครับ เป็นงวดที่ 11 นะครับเนาะ งวดที่ 11 สมกับชาวบ้านเพิ่นล่ำลืออีหลีครับ บางคนก็บอกว่าบ่แม่นเลขเข้าค่อยมาบอกบ่ บ่แม่นครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเรื่องจริงอีหลีครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไม่เชื่อครับ กะเปิดดูคลิปย้อนหลังได้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นคลิปที่ผมลงวันที่เท่าไหร่เนาะ ผมก็จำได้ ก็เลื่อนเบิ่งเอาครับ เลื่อนเอา เลื่อนดูเอา ที่ผมบอกว่าเจอแล้ววิญญาณพระเขมรที่วัดร้างกลางป่าชายแดนกัมพูชาครับ นั่นละ หัวข้อมันไปเปิดเบิ่งเอาเด้อ เปิดเบิ่งเอาครับ คันบ่เชื่อก็ไปเปิดเบิ่ง และสิหาว่าโม้หาว่าคุยอีกครับ เข้าจริงๆ ทั้งบนทั้งล่างจริงๆ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สาธุ สาธุ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เข้าไปใกล้ๆ ครับ เข้าไปใกล้ๆ นี่แหละครับ แย่ๆ ดู หรือว่าเป็นผีหลอกกลางเว็นครับ สาธุเด้อ หลวงพ่อหลวงพี่วิญญาณอยู่นี่ จังใดก็อย่าหลอก อย่าหลอนลูกหลานเถอะ ลูกหลานมามื้อนี้ บ่ได้มาลบหลู่ มาเพื่อที่จะนำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายเด้อ สาธุ สาธุ ท่านผู้ชมครับ มันเสียงดังสั่นๆ จังซี่ล่ะ อุ๊ย ถอย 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 ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ถอยก่อน ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ผู้ข้านำสิ่งของมาถวาย ขอให้หลวงพี่จงออกมารับหลวงพี่ อย่าหยอก อย่าล้อ อย่าหลอกกันเถาะหลวงพ่อเอ้ย ลูกหลานก็กลัวแล้ว แฮ่งมาคนเดียวจ่อยมานี่ ของกับพะรุงพะรังอยู่ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สิพาท่านผู้ชมส่องไปข้างในครับ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ ฮ้างอีหลีครับท่านผู้ชมครับ ร้างจริงๆ อุ้ย เอาละครับ คือมาเฮี้ยนอะไรของของสิ ป๊าด เฮี้ยนก็เฮี้ยนคักเฮี้ยนแน่นะครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ กุฏิก็เป็นฮูจ้องป้องแจ้งแป้งอยู่นะครับเนาะ ซึ่งกะวัดนี้ก็อยู่ไกลเหลือเกินแหละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นวัดอะไรชื่ออะไรครับ เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้บ่เห็นย่างผ่านไปผ่านมาก็บ่พอสิได้สอบถามครับเนาะ เพราะว่าอยู่กลางป่าอีหลีครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละที่ผมมาขอกับวิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ สาธุเด้อ สาธุ ก็ขอให้วิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่ จงออกมารับเครื่องเซ่นไหว้เด้อ สาธุ สาธุ <laughs> คือมิดซีรีส์ หรือว่าวิญญาณของพระช่วงนี้บ่อยู่บ่ หรือว่าถืกนิมนต์ไปทางใดอีกละบาดนี้ ออกมาเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณยังอยู่อยู่ครับ บ่ได้ถืกนิมนต์ไปไสเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลูกก็ได้นำนมน้ำแดงน้ำเปล่าธูปเทียนมาถวาย ขอให้หลวงพ่อหลวงพี่ที่กุฏิร้างวัดร้างกลางป่าแห่งนี้จงออกมารับเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อันตรายแล้วครับ เพิ่นออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องรีบนำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายเพิ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำเครื่อง เซ่นไหว้มาถวายนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นน้ำแดงครับ น้ำเปล่าพร้อมกับนม เป็นธูปเป็นเทียนนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ซึ่งธูปเทียนนี่ครับไม่สามารถที่จะจุดนะครับเนาะ เพราะว่าอาจสิเกิดอันตรายกลางป่าครับ อาจสิเกิดไฟไหม้ครับ เพราะว่าในป่าช่วงนี้จะเป็น เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มีแต่ใบไม้แห้งนะครับเนาะ หล่นร่วงลงมาครับ ถ้าเกิดว่าเราจุดไฟอาจจะเกิดอันตรายไฟไหม้ป่าได้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอจุดในใจกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ บัดนี้ลูกก็ได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ออกมาได้ละบาดนี้ ออกมาเด้อ หากว่าวิญญาณยังสิงสถิตอยู่นี่ ยังบ่ทันถืกนิมนต์ไปอยู่หม่องอื่น ก็ให้ออกมา ผมสิวางธูปไว้หม่องนี้นะครับเนาะ คล้ายๆว่านมไหลออกมาครับ แสดงว่าวิญญาณพระเพิ่นดูดนมครับท่านผู้ชม เป็นไปได้ครับ สาธุ สาธุ อุ้ย อัศจรรย์ครับ อุ้ย ครับ เมื่อกี้ผมเห็นคล้ายๆพระเพิ่นดูดนมนะครับเนาะ นมไหลออกมาเสยครับ สาธุ สาธุ ฉันให้อิ่มเด้อ ฉันให้ ขยับไปขยับมาครับ น้ำก็ขยับครับ ขวดน้ำแดงก็ขยับครับ แสดงว่าวิญญาณพระครับ เพิ่นออกมาฉันนะครับ ท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ มื้อนี้ลูกก็มาขอขอบคุณแทน FC เด้อ หลวงพ่อหลวงพี่ที่ถืก 00 แล้วก็ 51 กับหลวงพ่อหลวงพี่ บัดนี้ลูกก็ได้เฮ็ดตามสัญญา ลูกบนบานศาลกล่าวไว้ก็ได้ทำตามสัญญาแล้ว ก็ขอให้หลวงพ่อหลวงพี่จงรับทราบเด้อ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ แสดงว่าวิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่ครับ เพิ่นรับทราบครับ สาธุ สาธุ ถอย ถอยครับ ท่านผู้ชมถอยก่อน ป้า มาเหียนนะครับ กระแทกหลวงพ่อหลวงพี่ เหียนคักเหียนแน่แท้ ป๊าด เป็นจั่งใดน้อหลวงพ่อหลวงพี่ หลังจากได้ฉันเป็นน้ำเปล่า น้ำดื่มนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ลูกสิมาของวดต่อไปเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ถ้าหากว่างวดนี้เข้าตรงๆ สามตัว บัดนี้ละ สิจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ คันว่าหลวงพ่อหลวงพี่อยากได้อีหยังก็ตาม ก็ขอให้มาเข้าฝันลูกเข้าฝันหลานเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้แล้วครับ ต้องฟ้าวขอแล้วครับช่วงนี้ ต้องฟ้าวขอครับเนาะ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ ก็ให้ท่านผู้ชมครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับ วิญญาณของพระเขมรครับ ที่วัดร้าง กลางป่าชายแดนกัมพูชาครับ เพิ่นให้แม่นทีเดียวครับ สำหรับงวดต่อไปครับ เป็นงวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์เด้อ หลวงพ่อหลวงพี่ก็สิให้ตัวใดก็ขอให้หลวงพ่อหลวงพี่ จงไปสิงเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก ให้ไปหมุนเลขจากกองสลากให้มันตกอยู่ในบาตรทั้งสามตัวและสองตัวเด้อ หลวงพ่อหลวงพี่ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้ครับ เอียงไหลจอกจอกจอก แสดงว่าวิญญาณของพระเพิ่นกินน้ำครับท่านผู้ชมครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย หลวงพ่อเอ้ย อย่าฟ้าวแฮงหลาย ค่อยๆ กินหลวงพ่อ สาธุ สาธุ อุ้ย คือมาฟ้าวคักกะแท้ อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อีกแล้วครับ แสดงว่าวิญญาณรับส่งรับสาร เอาละครับ ที่ทำการขอเลยนะครับเนาะ ทำการขอเลย เปิดบาตรครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพวะสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิทุติเกจะ ปุพเพวะสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิทุติเกจะ ปุพเพวะสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิทุติเกจะ สาธุ สาธุ เอาละหลวงพ่อหลวงพี่ หลังจากดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากให้หมุนเลขบ่ตกอยู่ในบาตรทั้งสามตัวและสองตัว บัดนี้ ถ้าหากว่าหลวงพ่อหลวงพี่ฉันอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอจงเปิดโชคเปิดลาภ หยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ อย่าว่าเป็นศูนย์อีกเลยหลวงพ่อ อย่าเป็นศูนย์อีกนะ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับเนาะ เป็นเลข 5 ครับ เป็นเลข 5 สาธุ สาธุครับ ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจน ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วหลวงพ่อหลวงพี่ หยิบโชคหยิบลาภ ต่อโชคต่อลาภ โยนโชคโยนลาภ เลขจากกองสลากมาใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อหลวงพ่อ ครับ ท่านผู้ชมลุ้นนะครับ สำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ สาธุ สาธุ เอาละครับ ผมเข้าใจว่าตอนนี้วิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่ครับ เพิ่นหยิบให้แล้วครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 9 ครับท่านผู้ชมครับ เป็น 59 ครับเนาะ 59 หรือว่า 56 ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน สาธุ สาธุ เนี่ยครับ อยู่ข้างหลังผม ยังอยู่ข้างหลัง เฮ้ย แห่งมากคนเดียวมัน อุ้ย ใบไม้ร่วงครับท่านผู้ชมครับ ตกใจหมดนะครับเนาะ วิญญาณมันคือมาเฮี้ยนคักเฮี้ยนแน่อธิบาย เอาละหลวงพ่อหลวงพี่ ลูกก็ได้บากหน้าเข้าป่าเข้าดง เข้ามาป่าชายแดน เพื่อที่จะมากล่าวขอบคุณ และก็ได้ถวายสิ่งต่างๆ ที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้หน้าที่สำคัญหลวงพ่อหลวงพี่ คันสิให้ตัวใดเป็นเลขสามตัว ก็จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อหลวงพ่อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวที่หนึ่งครับ เป็นตัวแรกครับเนาะ สำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัว เอาเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อ หลวงพ่อหลวงพี่ สาธุ สาธุครับ เอาละครับ เพิ่นหยิบไปแล้วครับ ตัวแรกครับ เป็นเลข 1 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 1 สาธุ สาธุครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ต่อไปนะครับเนาะ เป็นตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวที่สอง เอาละ หลวงพ่อหลวงพี่ตัวไหนเนาะ หยิบให้ลูกให้หลานเด้อ หลวงพ่อหลวงพี่ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อหลวงพี่หยิบนะครับ เป็น 1 อะไรครับ เป็นเลข 9 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็น 19 คือได้แต่เก้าแต่ละบาดนี้ ฮะ เลขสองตัวก็ 59 เลขสามตัว 1 กับ 9 เหลือแค่ตัวสุดท้ายบาดนี้ สาธุ สาธุ เอาละ นาทีสุดท้ายให้จังๆ ให้แม่นๆ คือเก่าเด้อ หลวงพ่อ คันแม่นงวดนี้เข้าอีก รับรองเลยหลวงพ่อสิจัดเลี้ยงทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ ครับ มาลุ้นกันครับว่าวิญญาณของพระที่วัดร้างเนาะ กลางป่าชายแดนเขมรครับ เพิ่นสิให้ตัวใดครับ ตัวสุดท้ายนะครับ อ่ะ ครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ ครับ เป็นเลขหยังเนาะ เป็นเลข 9 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็น 199 สาธุ สาธุ 199 ครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชม อุ้ย คือให้จังซี่ล่ะหลวงพ่อ คือให้เลขขี้ลายแท้ 199 ว่าซั่น งวดที่แล้วก็ให้ 00 งวดนี้ก็ให้เป็น 99 ไอ้ยะ คือให้บ่คือหมู่แท้เนาะ หลวงพ่อหลวงพี่ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นให้จังซี่ก็จังซี่เนาะครับเนาะ คืองวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 00 กับ 00 ก็เข้าของเพิ่นอยู่ดี สาธุ สาธุครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ผมก็ได้มาแก้บนให้กับวิญญาณของพระเขมรครับ ที่วัดร้างนะครับเนาะ กลางป่าชายแดนศรีสะเกษกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ะ แม่งเอียงไป อุ้ย หรือว่าเป็นวิญญาณพระเพิ่นไปแล้วครับ เพิ่น อ่ะ เอ้ย บินออกมา เฮ้ย เฮ้ย เอียงนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย แสดงว่าเป็นวิญญาณพระบินออกมาแล้วครับ ไปซะละ เฮ้ย เฮ้ย บินออกมาจากหน้าต่างครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย แสดงว่าเพิ่นมายืนยันครับ แสดงว่าต้องมายืนยันแน่นอน ว้าย เอา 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 พี่ เอ้ย อย่าแกล้ง อย่าแกล้ง ครับ ยืนนิ่งๆ ครับ อยู่ในป่า ยืนนิ่งๆ นะครับเนาะ อันตรายครับ จักแม่งอีหยังเมื่อกี้นี่ ผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เล่นงานผมแล้วมั้งนี่ เฮ้ย มันเล่นงานกันนะบัดนี้ เฮ้ย ไปใส่ละบัดนี้ อุ้ย บ่ทันได้สรุปอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย ไปแล้ว แสดงว่าวิญญาณเพิ่นออกมาแน่นอนครับ เมื่อกี้ครับ อาจสิสิงร่างเป็นแมลงนะครับเนาะ ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นตัวอีหยังครับ อุ้ย มาบินใกล้ๆ ผมครับ อันตรายครับ เอาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ สรุปแล้วนะครับเนาะ สรุปนะครับ สำหรับแนวทางครับ จากวิญญาณพระเขมรครับ ที่วัดร้างกลางป่าชายแดนศรีสะเกษกัมพูชาครับเนาะ เอาเป็นเลขสองตัวก่อนครับ ท่านผู้ชมครับ เลขสองตัวงวดนี้ครับ อ่ะ วิญญาณเพิ่นกะประทานโชคประทานลาภให้เนาะครับเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าย อุ้ย อุ้ย ว้าย สิบ่ให้สรุปอีหลีตัวนี้ ไปเหรอ สิบ่ให้สรุปอีหลีตัวนี้ ครับ เป็น 59 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็น 59 อย่าลืมนะครับเด้อ 9 กับ 6 มักจะเป็นตัวเดียวกัน ภาษาทางเลขนะครับเนาะ อาจจะเป็น 59 อาจจะเป็น 56 ก็ได้ครับ แต่ที่ตรงๆ ท่านให้ก็คือ 59 นะครับเนาะ 59 ครับ ก็กันไว้ก็อาจจะเป็น 56 ครับ ท่านผู้ชมครับ แล้วก็เลขสามตัวครับ ได้เบิ้ลอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมเอ้ย ตัวแรกเพิ่นให้กับเลข 1 ครับ ตัวที่สองก็เป็นเลข 9 ตัวที่สามก็เป็นเลข 9 อีก เป็น 199 ครับ ท่านผู้ชมครับ เสียงยังดังกอกแกกกอกแกก เฮ้ย สรุปบ่แล้วดอกนี่ สิสรุปได้ก็มีเสียงนั่นเสียงนี่ดังขึ้นมาครับ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ สามตัวได้แก่ 199 ส่วนสองตัวก็คือ 59 ครับ ตรงๆ ท่านผู้ชมสิเป็นได้พิจารณาเอาก็แล้วกัน 5 สิเป็น 6 6 สิเป็น 9 9 เป็น 6 ก็แล้วแต่นะครับเนาะ แต่ตรงๆ ท่านให้แล้วครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออำนาจครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะวิญญาณของพระเขมรที่วัดร้างแห่งนี้ครับ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชค มีลาภ และก็ให้สมหวังสมปรารถนาด้วยครับเด้อ ให้เข้าตรงๆ เช่นเดิมทั้งบนทั้งล่าง สำหรับวันนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ย ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้ว เฮ้ย ตัวเอียงละเมื่อกี้นี่ ยังบ่ทันหนีอยู่บ่นี่ ครับ แสดงว่าวิญญาณเพิ่นออกไปแล้วครับ เมื่อกี้ก็ยังบินวนผมอยู่ครับ ไป โชคดีครับ